ท่านผู้ชมคะ หลังจากเราเก็บผักกลุ่มนี้ไปแล้วเราไปทำอะไรคะ เราไปแปรรูปเพราะเนื่องจากตอนนี้ผักเราเยอะนะคะ มีทั้งผักพื้นบ้าน ผักบนภูผา ผักดาวดอยต่างๆ มากมายนะคะ ปืนนกไส้ผักขม นะคะ คาดหัวแหวนผักกาดนาผักกาดนกต่างๆ มากมายนะคะอันนี้ก็รอเก็บยอดและนี่ก็คือกลุ่มผักกาดขาวนะคะ แต่วันนี้เราจะพาท่านไปดูกลุ่มผักที่เราแปรรูปนะคะ กลุ่มผักที่เราแปรรูปค่ะ เดี๋ยวสื่อจะตามเรามานะคะ กันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูในครัวกันนะคะถ้าเมื่อวานเอาผักค่ะมาแล้วเราต้องไปตากแดดให้แห้งเนาะไปตากแดดหมาดๆเดี๋ยวมีรูปให้ พอตากแดดเสร็จแล้วเนี่ยป้าแขกก็เอามาใส่หม้อใบเนี้ย เนี่ยค่ะ ผักผักกาดในแปลง ถ้ายืนใกล้ๆตอนนี้ได้กลิ่นได้กลิ่นไหมคะฝ่ายสื่อ
น่ากินค่ะ <chuckles>
ได้กลิ่นนะคะ แล้วเราก็จะทำเป็นแบบตลาดขายเลยนะคะอันนี้
อืม
เป็นหูหัวป้าแขกม้วนไว้เป็นหัวแล้ว ตอนนี้ไม่อยากไปคนเขานะคะ
อืม ค่ะ วิธีนี้เราใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ม้วนแล้ว เออวิธีนะตั้งแต่นั้นแป๊บเดียวอะครึ่งชั่วโมงเพราะมันแห้งแล้วพอมันแห้งแล้วก็มาให้เขาหนึ่งน้ำเดือด
อืม
อันนี้เป็นสองน้ำเดือดสองวันแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะอยู่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราไม่ปรุงถ้าเราจะกินแล้วก็ตักออกมา ตักมาปรุงกินเป็นต้มจืดผักกาดดองก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืมอันนี้มาเป็นต้มจืดแล้วนะคะ
อ่าเราก็ตักแบ่งออกมาแล้วมาปรุงปรุงกระเทียมเจียวเอ้ยไม่ใช่ปรุงหอมสด
ค่ะ
กระเทียมสดปรุงน้ำตาลเกลือเล็กน้อย
ค่ะ
เราจะได้อรรถรสของต้มจืดผักกาดดองแน่นอน
ค่ะอือฮึ
และสิ่งที่ถ้าสมมุติเรากินไม่หมดนะคะท่านผู้ชม ถ้าเรากินไม่หมด ตลาดไม่รู้โลเท่าไหร่น่าจะสามสิบกว่าบาทเนาะ นี่ค่ะพอเขาเย็นเสร็จเรียบร้อยพอเขาได้ประมาณเนี้ย เนี่ยป้าแขกก็จะเอามาใส่ถุง
อืม
เอาไปใส่ถุงเข้าตู้เย็นก็ได้หรือค่ะกลับไปที่เดิมตู้เย็นของเราค่ะท่านผู้ชมคะเรากลับไปที่ตู้เย็นแต่ต้องผูกปากเขาให้แน่นนะคะหรือจะทำสุญญากาศก็ได้ได้หมด หรือจะลองทำสุญญากาศก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำวิธีทำสุญญากาศ จะเกินสี่นาทีไหมไม่รู้เนาะ
ได้ต้องตัดเป็นช่วงค่ะ
อ๋อได้ได้เนาะ นะคะเดี๋ยวอันนี้เราจะใส่ไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็จบ ไม่ต้องไปห่วงอะไรไม่เสียค่ะเพราะก็ผ่านกระบวนการความร้อนแล้วไม่ได้ใส่อะไรเลยนอกจากเกลือ ผักกาดดองนี่ก็ใส่ตามตลาดเขาจะใช้สาร
อืม
แต่ถ้าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็ ปลูกเองนั่นเองนะคะเขาก็จะใส่เกลือกับน้ำ
ค่ะ
สมัยก่อนมาเราซื้อเราซื้อเขานะคะถุงละยี่สิบบาท
ค่ะ
ตอนนี้เราปลูกเองแล้วก็ดองเอง
ค่ะ
ถ้าถ้าเหลือมากนะคะเราถึงจะดองเพราะว่ากระบวนการเนี่ย ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องดองเนาะ
อืมกินสดนะคะ
อ่าตอนนี้ป้าแขกจะสอนวิธีการทำสุญญากาศ
โอเค
นะคะเราจะใช้กระมังใส่น้ำแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะมือเนี่ยจับให้แน่นไว้นะคะให้ลมมันออกได้ตรงมือเราเนี่ยนะคะแล้วไล่ไล่ลมค่ะวิธีการง่ายๆค่ะ เราจะทำสุญญากาศโดยที่เราไม่มีเครื่องสุญญากาศนะคะป้าแขกก็ได้ความรู้มาจากพี่ Google เนี่ยนะคะ
อื
หลายท่านคงทำเป็นแล้ว เคยทำออกอากาศคลิปไปทีนึงแล้ว อ่าอ่าดูนะคะ เมื่อกี้เราลงไปก็เป็นถุงพลาสติกธรรมดาใส่ของนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังรีดอากาศออกจากถุง ขั้นตอนของมันก็ให้จม จมน้ำนะคะท่าน จมน้ำเสร็จพอมันมั่นใจว่าโอเคแล้วใช่ไหมคะ น้ำจะต้องไม่เข้าไปในถุงนะคะ แล้วก็ขมวด ขมวดได้เลยค่ะ แล้วขึ้นมาค่ะ
โอ้
เห็นไหมคะถ้าจับดูตรงนี้มันจะแน่น
เห็นไหมอืม
แน่นเหมือนเราซีลสุญญากาศเลย
ค่ะ
เนี่ยค่ะ จบ
การทำสุญญากาศก็พอเพียงด้วยนะคะ <chuckles>
สุญญากาศแบบบ้านๆ แบบบ้านๆของเราโดยที่น้ำไม่เข้าไป
สไตล์พวธจริงๆนะคะ
นะคะ อ่า ก็เรียนรู้ไปนะคะ อะไรไม่รู้ก็ถามพี่ Google บ้างถาม
อืม
บรรพชนบ้าง ถามคนที่เขาเคยทำมานี่นะคะป้าแขกก็ปลูกยาง
อืม
จบ มั่นใจได้ว่าน้ำไม่เข้าไปได้
อืม
ลมไม่ออก แค่นี้ค่ะ จบแล้ว
ค่ะ
จะเข้าไปในตู้เย็นก็เข้าไป อยู่ได้เป็นอาทิตย์ อยู่ได้เป็นเดือนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ของป้าวันนี้ตู้เย็นไม่เอาอ่ะเจอยางก็ใส่ยางอีก หยิบเข้าไป เรียบง่ายค่ะ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นอาหารบนนี้จะสดและมีพลังชีวิตนะคะ และช่วงนี้เราเริ่มกินผัก ผักภูเขากันเนาะ นี่นะคะ
ผักพื้นบ้านนะคะ
ท่านผู้ชมคะ
อืม
จบป้าแขกก็ใส่ตู้เย็น จบ
นี่ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ อ่า ท่านผู้ชมคะ สุขภาพพึ่งตน เรียบง่าย สุขภาพพึ่งตน กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตเบิกบาน อย่างที่บอกไว้นะคะ อ่า พันธุ์ดี ศีลดี น้ำดี แดดดี อะไรเนาะ อีกอันพันธุ์ดี
มิต มิตรดี
มิตรดีนะคะ เรามีองค์ประกอบสิ่งเหล่านี้ร่วมกันนะคะ เราก็ปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ สำคัญที่สุด เริ่มหรือยัง ถ้าท่านพร้อม เริ่มวันนี้ ทุกอย่างก็ ก็จะไปได้ อยากทานอะไรปลูกสิ่งที่ท่านอยากทานนะคะ ค่ะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ ไปดูผักกาดดองต่อแล้ว